กองโจรเชิ้ตดำซึ่งมีเสือใบและเสือดำขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองเป็นประมุขก็พากันเดินทางมาถึงพระนครโดยสวัสดิภาพรอดหูรอดตาเจ้าพนักงานตำรวจด้วยดี เมื่อเข้ามาถึงพระนครแล้วบรรดาสมาชิกเชิ้ตดำทั้งหลายก็ปรากฏตัวในที่ชุมนุมต่างๆอย่างสะดวกสบายทุกคนแต่งกายแบบสุภาพชนจึงไม่เป็นที่หวาดระแวงสงสัยของเจ้าพนักงาน ในตอนแรกที่เชิ้ตดำมาถึงกรุงเทพนั้นสองขุนโจรได้รับความลำบากมิใช่น้อยเพราะยังไม่มีที่อยู่อาศัยบรรดาเชิ้ตดำต้องซ่อนตัวตามโรงแรมซ่อนอาวุธปืนของตนอย่างมิดชิดที่สุดสองขุนโจรต้องหมดเปลืองเงินไม่ใช่น้อยระหว่างที่ยังหาที่พักไม่ได้ หลังจากใช้เวลาวิ่งเต้นเกือบ1 สัปดาห์เสือใบก็สามารถเช่าบ้านหลังใหญ่ได้หลังหนึ่งอยู่ในตำบลทุ่งมหาเมฆ บ้านดังกล่าวนี้เป็นตึกแบบเก่าแต่ใหญ่โตกว้างขวางมากเจ้าของบ้านเป็นเศรษฐีนีสูงอายุผู้เช่ารายสุดท้ายคือเลขานุการสถานทูตแห่งหนึ่งซึ่งถูกเรียกตัวกลับประเทศของเขาเมื่อเร็วๆนี้ เรวัตวิชุประภาแสดงตนเป็นนักธุรกิจชั้นสูงเขาพบเจ้าของบ้านหลังนี้และทำสัญญากันเรียบร้อยในอัตราค่าเช่าเดือนละ 1,000 บาทต้องเสียเงินกินเปล่าอีก 5,000 บาทค่าเช่าบ้านล่วงหน้าอีก2 เดือน เสือใบกับเสือดำและมาเรียนางโจรสาวกับบริวารเชิ้ตดำของเขาเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างสุขสบายเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงล้วนแล้วแต่เป็นชาวต่างประเทศและบ้านหลังหนึ่งหนึ่งนั้นอยู่ห่างไกลกันมากจึงไม่มีใครสนใจความเคลื่อนไหวของพวกเขา เสือใบจ่ายเงินประมาณ 20,000 บาทซื้อเครื่องเรือนเครื่องตกแต่งบ้านตลอดจนภาชนะเครื่องใช้ไม้สอยต่อมาจอมโจรก็สั่งจ่ายเงินอีก 10,000 บาทซื้อรถจี๊ปประจำสำนักอีก1 คัน มาเรียทำหน้าที่สมุหบัญชีของกองโจรเชิ้ตดำรายงานให้สองขุนโจรทราบว่าเงินทุนสำรองที่จะใช้จ่ายยังเหลืออยู่เพียง 5,000 บาทเท่านั้นเงินจำนวนนี้จะใช้จ่ายในการอื่นอีกไม่ได้แล้วนอกจากเป็นค่าอาหารเลี้ยงดูกัน เราจะนิ่งเฉยอยู่อย่างนี้ไม่ได้เสือใบพูดกับเสือดำเพื่อนร่วมชีวิตเขา เราต้องเปิดฉากการปล้นโดยเร็วที่สุดเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายเลี้ยงดูกันเราจะต้องมีรถจี๊ปอีก1 คันรถเก๋งอีก1 คันเป็นพาหนะของพวกเชิ้ตดำที่จะออกปฏิบัติการถ้าเราไม่มีรถยนต์เราต้องตกเป็นเหยื่อกระสุนปืนตำรวจหากเราพากันไปปล้นเขา เสือดำก็ว่าเอาสิครับปล้นครับพี่ใบเราต้องปล้นในคืนวันนี้แหละผมลืมบอกพี่ใบไปสมุนเราสืบหาเหยื่อมาให้เราแล้วเจ้าพร้อมไปเยี่ยมญาติเขาคนหนึ่งที่อยู่ทางสีลมผู้นั้นเป็นอาของเจ้าพร้อมกำลังได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจจากข้าหบดีคนหนึ่งซึ่งทำนาบนหลังคนจนเจ้าพร้อมบอกกับผมว่าหลวงชำนาญนั้นร่ำรวยมากมีตึกแถวและบ้านให้เช่ามากมายหลายแห่งพอเจ้าพร้อมบอกว่าเชิ้ตดำจะปล้นบ้านหลวงชำนาญอาเจ้าพร้อมที่เป็นนักเลงเก่าก็ยินดีเป็นสายให้และจะเป็นผู้นำทางพาพวกเราบุกบ้านหลวงชำนาญ เรวัตฟังรพินพูดด้วยความสนใจยิ่งก่อนที่เขาจะกล่าวตกลงน้องชายแต่ก่อนเราจะปล้นผมจะให้เจ้าพร้อมไปเรียกอามันมาพบเราก่อนเพื่อปรึกษาหารือกันในเรื่องการปล้นเราต้องมีแผนการและมีคนในบ้านเป็นสายไม่ใช่อยู่ๆก็ขู่ปล้นเขาคุณอย่าลืมขณะนี้เราอยู่ในนครหลวงเดินทางไปไหนก็มีแต่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบเราจะปล้นอย่างลอยนวลเหมือนเมื่อเราอยู่กาญจนบุรีไม่ได้เพราะตำรวจนอกจากจำนวนมากแล้วยังมีอาวุธปืนทันสมัยมีแก๊สน้ำตามีรถยนต์หุ้มเกราะมีรถกระจายเสียงมีหน่วยยานยนต์มีวิทยุพูดโต้ตอบกันได้สะดวกถ้าเราปล้นก็หมายความว่าเราต้องเตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้พร้อมแล้วก็ปล้นอย่างรวดเร็วฉับพลันการปะทะกับตำรวจอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดีแล้วครับพี่เดี๋ยวบ่ายๆผมเรียกเจ้าพร้อมมาพบผมเราให้มันเอารถจี๊ปไปรับอามันมาที่นี่ แล้วเชิ้ตดำก็เปิดฉากการปล้นอย่างอุกอาจที่สุดคือปล้นในตอนพลบค่ำเหยื่อของเชิ้ตดำคือหลวงชำนาญข้าบดีผู้มั่งคั่งเป็นที่รู้จักแก่คนทั่วไปในย่านบางกะปิเชิ้ตดำปล้นเงียบสองขุนโจรกับสมุนอีก3คนปล้นสำเร็จอย่างง่ายดายที่สุดด้วยการบุกเข้าไปในบ้านหลวงชำนาญใช้ปืนกลมือขู่คนในบ้านบังคับให้เจ้าทรัพย์เข้าไปในห้องนอนไขกุญแจเซฟเชิ้ตดำใช้เวลาปล้นเพียง5นาทีเท่านั้นแล้วล่าถอยกลับไปแต่ได้เงินสดไปถึง 60,000 บาทเครื่องเพชรเครื่องทองรูปพรรณอีกมากมาย สองขุนโจรได้ขอร้องพวกเชิ้ตดำว่าเงินที่ปล้นมาได้นี้อย่าเพิ่งแบ่งสรรปันส่วนกันเลยขอให้เป็นเงินกองกลางสำหรับใช้จ่ายอันเป็นผลประโยชน์ส่วนรวมของทุกคนบรรดาเชิ้ตดำทั้งหลายก็เห็นพ้องด้วย เสือใบสละเงิน 4,000 บาทซื้อรถจี๊ปเก่าอีก1คันและรถเก๋งสีดำซึ่งเป็นรถใช้แล้วเกือบ2ปีอีก1คันเป็นเงิน 20,000 บาท เหยื่อรายที่2เป็นพ่อค้าแขกที่เรียกกันว่าราชาที่ดิน เขาสร้างความมั่งมีของเขาด้วยการรีดนาทาเล้นคนจนในการปล้นเศรษฐีแขกคนนี้เสือใบและเสือดำใช้ให้มาเรียนำสมุนโจร10คนเข้าปล้นคนของเจ้าทรัพย์คนหนึ่งซึ่งเป็นคนรถเก่าแก่และเป็นคนไทยถูกยิงตายคาที่ฐานที่พยายามต่อสู้ขัดขวางนางเสือดาวทำงานสำเร็จผลโดยไม่ยากลำบากอะไรเลยเพราะเพียงแต่หล่อนสั่งให้เชิ้ตดำยกปืนกลมือขึ้นถือในท่าเตรียมยิงพ่อค้าแขกก็ยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขมอบทรัพย์สมบัติให้แต่โดยดีแต่ได้เงินสดมาเพียง 30,000 บาทเท่านั้น ทุนสำรองเรามีเพียงพอแล้วเสือใบพูดกับมาเรียและนายโจรทั้งหลายพอจะเลี้ยงดูกันไปได้อีกหลายเดือนเราจะหยุดพักการปล้นเสียชั่วคราวก็ได้แต่เราต้องปล้นต่อไปเพราะเราต้องพยายามหาเงินทุนซื้อที่ดินและบ้านหลังนี้ให้ได้เจ้าของเขาเสนอขาย 150,000 บาทบ้านนี้เป็นชัยภูมิที่เหมาะสมที่สุดอยู่นอกเมืองไกลหูไกลตาเจ้าพนักงานเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงก็อยู่ห่างกันไม่มีใครสนใจความเคลื่อนไหวของเราเราจะสร้างค่ายเชิ้ตดำอันมั่นคงแข็งแรงของเราเป็นค่ายใต้ดินบนที่ดินผืนนี้แต่เราต้องใช้เงินนับล้านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรายังต้องปล้นต่อไปอีก เสือใบเริ่มออกสืบหาสมุนเชิ้ตดำรุ่นเก่าทุกรุ่นที่แตกสารซ่านเซ็นอยู่ในกรุงเทพอีกหลายสิบคนเขาพาเสือดำท่องเที่ยวไปตามถิ่นนักเลงหลายต่อหลายแห่งพบกับบริวารเขาทุกแห่งแน่นอนละบรรดาเชิ้ตดำเหล่านั้นล้วนตื่นเต้นยินดีเหลือที่จะกล่าวเมื่อได้แลเห็นนายของเขา ทุกคนยังจงรักภักดีต่อเรวัตเสมอพวกเขามีอาชีพต่างๆกันบางก็เป็นนักเลงควบคุมโรงมหรสพบ้างคุมสำนักนางโลมบ้างขับรถสองแถวบ้างบางคนเป็นนักการพนันที่ขึ้นชื่อลือนามบางคนจำหน่ายสินค้าเถื่อนสุดแท้แต่ความสามารถของตน เสือใบแสดงเจตจำนงให้ทราบว่าเขาจะทำงานสำคัญเพื่อช่วยให้คนไทยเจ้าของประเทศไทยยึดอำนาจการค้าและการเศรษฐกิจไว้ในกำมือเขาจะรวบรวมกำลังพลกำลังอาวุธต่อต้านคอมมิวนิสต์ที่คิดการร้ายหรือพวกจลาจลที่จะก่อกวนความสงบภายในประเทศไทย สมุนเชิ้ตดำต่างยินดีมอบตัวให้จอมโจรคือกลับเข้ามาเป็นสมาชิกเชิ้ตดำอีกครั้งเสือใบแนะนำให้สมุนเก่าๆของเขารู้จักเสือดำและมาเรียตลอดจนเชิ้ตดำรุ่นใหม่สมาชิกเชิ้ตดำเพิ่มจำนวนขึ้นทุกวันพวกสมุนโจรรุ่นเก่าออกติดตามเชิ้ตดำซึ่งทำมาหากินในกรุงเทพได้อีกหลายสิบคนและนำตัวมาพบกับสองขุนโจร วันคืนผ่านพ้นไปตามลำดับเสือใบสั่งคนของเขาออกสืบหาเหยื่อที่จะปล้นต่อในตอนเย็นวันหนึ่งสมุนเชิ้ตดำคนหนึ่งกลับจากธุระทางถนนพาดสายเขาเป็นเชิ้ตดำรุ่นเก่าที่เป็นนักเลงมีฝีมือคนหนึ่งและเพิ่งเข้ามาประจำกองโจรเชิ้ตดำเมื่อ 2-3 วันมานี้เองเขาชื่อตีเป็นลูกจีนที่เกิดในเมืองไทยพวกนักเลงทั้งไทยจีนเรียกเขาว่าเฮียตีเขาเป็นชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ผิวเนื้อขาวเป็นนักบู๊ฝีมือเยี่ยมเคยผจญกับพวกนักเลงมามากต่อมาก เมื่อตีมาถึงสำนักเชิ้ตดำก็ตรงเข้าพบเสือใบที่กำลังนั่งสนทนากับเสือดำและมาเรียอยู่ที่สวนดอกไม้ทางหลังตึก ได้เรื่องแล้วครับพี่ใบตีพูดกับจอมโจรอย่างนอบน้อมผมมีข่าวดีมาเรียนให้พี่ใบและพี่ดำทราบครับ เจ้าพ่อเชิ้ตดำพยักหน้าช้าๆยิ้มให้สมุนเก่าของเขานั่งสิตีนั่งตามสบายก็ไปไหนมาวะผมไปหาเพื่อนที่สำเพ็งครับแล้วก็เยี่ยมเยียนน้องสาวผมที่นั่นเลยโชคดีได้ฟังเรื่องจากน้าผมด้วยเสือดำก็ว่าเล่าไปให้ตลอดไอ้น้องชาย พวกพ่อค้าสำเพ็งได้รับจดหมายขู่จากหัวหน้าโจรคอมมิวนิสต์คนหนึ่งครับน้าเขยผมตั้งร้านขายของเบ็ดเตล็ดอยู่ในสำเพ็งก็ได้รับจดหมายขู่นั้นเช่นเดียวกันเจ้าของจดหมายนั้นอ้างว่ามันเป็นนายทหารชั้นนายพันถูกส่งตัวมาเป็นหัวหน้าคอมมิวนิสต์ในกรุงเทพขอให้น้าเขยผมจ่ายเงินให้มัน10,000 บาทพรุ่งนี้เย็นมันจะส่งคนของมันมารับเงินจำนวนนี้หากน้าเขยผมไม่ยอมจ่ายเงินให้มันตามที่เรียกร้องก็หมายความว่าน้าเขยต้องถูกพวกคอมมิวนิสต์ยิงตายพ่อค้าแถวสำเพ็งราว10 ล้านต่างได้รับจดหมายขู่เช่นเดียวกับน้าเขยผมแกตกอกตกใจกันมากเชียวครับผมก็ได้แต่ปลอบใจแกว่าไม่ต้องวิตกผมจะช่วยแกเองพี่ใบเริ่มงานเราได้แล้วครับปราบพวกคอมมิวนิสต์พวกนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มันก่อการร้ายขึ้นในเมืองเรา เสือใบดีดนิ้วเปาะเราพูดขึ้นด้วยเสียงอันดัง ดีมากไอ้น้องชายออกไปเที่ยวมันทั้งทีก็ต้องให้ได้เรื่องได้ราวอย่างนี้ แล้วเขาก็หันมามองดูเสือดำเพื่อนคู่หูของเขาละพินเราต้องทำลายรังคอมมิวนิสต์แห่งนี้ให้ได้เราต้องบุกมันให้ราบหากเราปราบมันสำเร็จผมจะประกาศให้ประชาชนชาวไทยทราบว่ากองโจรเชิ้ตดำของเราเป็นผู้ทำลายล้างคอมมิวนิสต์กลุ่มนี้ ตีก็พูดเสริมขึ้นทันที ผมตกลงกับน้าเขยไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเล่าให้แกฟังตามตรงว่าผมเป็นลูกน้องพี่ใบและพี่ดำรู้สึกว่าแกตื่นเต้นมากเชียวครับสั่งให้ผมมาเรียนพี่ใบและพี่ดำว่าพวกพ่อค้าสำเพ็งเคารพนับถือโจรเชิ้ตดำมานานแล้วเพราะโจรเชิ้ตดำเป็นโจรคณะเดียวที่ไม่ปล้นสะดมหรือข่มเหงรังแกผู้ตั้งมั่นในสุจริตธรรมถึงแม้จะร่ำรวยสักเพียงไรก็ตามเหยื่อเชิ้ตดำคือผู้ที่สร้างความมั่งคั่งจากเลือดเนื้อของคนจนเท่านั้นน้าเขยผมวิงวอนให้ผมมาพูดกับพี่ใบและพี่ดำให้ช่วยเหลือคุ้มครองชีวิตแกแล้วยังสั่งมาว่าถ้าพี่ใบและพี่ดำไม่รังเกียจจะขอเชิญไปที่ร้านในเย็นวันนี้หรือตอนกลางคืนก็ได้ครับ จอมโจรนิ่งอึ้งไปสักครู่ก่อนพูดกับเสือดำ ไปกับผมนะละพินมาเรียด้วยค่ำวันนี้ให้เจ้าตีพาเราสามคนไปพบน้าเขยมันเพื่อเราจะได้เตรียมการรับมือกับพวกคอมมิวนิสต์พวกพ่อค้าสำเพ็งทั้งหลายล้วนแต่ตั้งมั่นในสัมมาอาชีพของเขากระทำตนเป็นพลเมืองดีไม่เคยก่อความเดือดร้อนให้ใครเลยเชิ้ตดำจำเป็นต้องช่วยเขาปราบไอ้พวกคอมมิวนิสต์ให้ราบคาบคุณอย่าลืมขณะนี้ในกรุงเทพมีพวกคอมมิวนิสต์อยู่ไม่ใช่น้อยเราต้องพยายามไม่ให้มันก่อการร้ายขึ้นเพื่อให้คนไทยทั้งชาติเป็นคอมมิวนิสต์ตามมัน ค่ำนั้นเองสองขุนโจรกับนางเสือดาวก็ไปพบกับน้าเขยตีที่ร้านค้าในสำเพ็ง นายเฮงไร้กับภรรยาเขาต้อนรับประมุขกองโจรเชิ้ตดำอย่างดีที่สุดทั้งที่หวาดกลัวสองขุนโจรนายเฮงไร้ได้เชิญพ่อค้าร้านใกล้เคียงและได้รับจดหมายขู่จากหัวหน้าคอมมิวนิสต์ให้มาพบเสือใบและเสือดำที่ร้านเขาด้วยบรรดาพ่อค้าเหล่านั้นต่างตื่นเต้นยินดีทุกคนขอร้องให้เสือใบและเสือดำช่วยเขาและทุกคนให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ยอมแพร่งพรายให้ใครทราบเลยว่าเสือใบและเสือดำมาปรากฏตัวที่สำเพ็ง สองขุนโจรให้คำรับรองว่าเชิ้ตดำจะช่วยเหลือพวกพ่อค้าสำเพ็งให้พ้นภัยจากคอมมิวนิสต์และขอร้องพ่อค้าเหล่านี้ว่าอย่าได้จ่ายเงินให้ผู้แทนคอมมิวนิสต์เป็นอันขาดเสือใบได้มอบงานสำคัญให้ตีสมุนของเขาคือตีต้องมาอยู่ในร้านนี้ในตอนบ่ายวันพรุ่งนี้มีหน้าที่สะกดรอยตามผู้แทนหัวหน้าคอมมิวนิสต์ไปเพื่อจะได้ทราบว่าสำนักของมันอยู่ที่ไหน เย็นวันต่อมาตีกลับมารายงานให้สองเสือทราบว่าเขาได้ติดตามคนของหัวหน้าคอมมิวนิสต์ไปจนถึงสำนักมันที่อยู่ถนนสุรวงศ์เป็นตึกใหญ่หลังหนึ่งอยู่ริมถนนมีบริเวณกว้างขวางมากเสือใบให้ตีพาเขากับเสือดำขึ้นรถจี๊ปตรงไปยังสำนักคอมมิวนิสต์ทันทีเมื่อตรวจดูสถานที่บริเวณตลอดจนทางหนีทีไล่แล้วสองเสือก็ตกลงกันว่าจะพาบริวารเสือดำบุกซ่องคอมมิวนิสต์ในคืนวันนี้